โอเคก็ผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอบาร์ในมือถือ แต่ละทีที่กูเปิดคลิปที่มันไม่เคยมีอะไรที่ดี มันมาแล้ว สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dead by Daylight มือถือนะครับ เปิดคลิปมานี่ก็ไม่ เปิดคลิปมาก็ไม่วอดวายจะตบคนแรก เอาลุงบิน คือแบบก่อนจะอัดคลิปแต่ละคลิปนี่แอปนี่มันต้องแล้วลุงบินไม่โอ้ไม่หิวไม่เสร็จ พอโหลดแอปนี้มานี่เครื่องตูแหลกเลย เล่น Dead by Daylight ไม่สะดวกด้วย ดูเหมือนพอโหลดทั้งแอป ถ่ายคลิปแล้วก็แอป CapCut อีก มันถ่ายอยู่มันถ่ายอยู่ คือแบบ โอ้หาแต่ละแอป จะต้องโหลด CapCut มามันก็ตัดต่ออีก โอเคครับผมนะยินดีต้อนรับก็คือ Dead by Daylight มือถือครับผมนะเรามาแล้ว ลุงบินไปหาลุงบิน ลุงบินหิวหน่อยลุงบิน ลุงบินไม่สนใจเลยเลยเรา เพื่อนอย่าเพิ่งเข้าไปสองเพื่อน ทันไหม โอ้ยทันอยู่ทันอยู่ไม่เข้าไปสอง เอ้า ไม่มีใครช่วยคุณเธอได้มันตามพวกอะไรวะ เพื่อนไม่เข้าไปสอง ผมว่าผมออกจากเอเรียนี้ก่อน มันถ่ายอยู่ว่าถ่ายอยู่ คือแบบหาแต่ละแอปนี่มันต้องลบทิ้งแล้วโหลดใหม่กี่รอบไปรู้ ผมจะตายแล้วบาดกรรม กรรม บัง มันบินมันไม่หิวสิ ผมเห็นมันวางแท็บได้ตรงไหน เดี๋ยวฉีกออกมาจากแอเรียตรงนี้ ไปดิเพื่อนโอ้ยกูติด อะไรอะมันทำไมขยันวางแท็บจังวะ ติดแท็บมันไม่ไปติดแท็บมันได้ไหม ติดแท็บมันติดแท็บมัน นิดเดียว ดูมันขยันวางแท็บแต่ เปิดมาก็ดีแล้ว เพื่อนช่วยดู เพื่อนช่วยดูหน่อย กูไม่แอปนี้